สวัสดีจ้าเพื่อนเมื่อมะพรก็โลตันไลสตา์อีกแล้วจ้ามาพอ้าวกะเม่ทิพย์อีกแล้วืันนี้เม่ทิพย์เห็ดยังกินวันตีเม่ทิพย์อ่าเห็ดไออยากกินไข่ส้งเครืองจ้ะกันเลยเห็ดตะว่าบดิบรเอาไปย่างนะจ้ะหนึ่งซื้อไหมจ้ะเพื่อนเพื่อนกําจิ้มจ้ะผักกะบมี่เราจะมาผักมีอยู่แคไอต้นหอมโ่้โเป็นต้นหอมจ้ะหัวหอมหัวหอมหอมหัวงเงียก็แบบ หัวแก่นตะวันจะเผแบบื่อนเผื่อนแล้วก็มีเอซัพโปลดหม่ำจ้ะมะแสีบนะเมทิบจะเมทิบอื่นสุขผัวสุขพนจะ้ะเพราะว่านกินง่ายๆจ,จ้ะมื่อี้กินบัมม,มี่พักกินไข่ไข่ส้มเครื่องเฮ็ดเอาจะเผื่อนเผื่อนเฮ็ดเอาเฮ็ดกินเองว่าสันเถาะค้ดยาแต่ว่าบ่เอาไปย่าง ว่อย่าออกข้างนอกอย่างนี้นมแมลงตอนนี้ก็สองโมงกลัวจะไม่ทีไปหิวบด้กินเขาเทียงบริกินอาหารเทียงจะ้ะมาเสียบนะกันจะ้ะเกียกอน,นึ่งแล้วก็แล้วไม่จะ้ะไข่ทรงเครื่อง เสี๋ยวไปไล่นี่จ้ะนี่ยมาแก้ไข่นี่เห็ดกินเองเนาะจ้ะเนาะเห็ดกินเองใดซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคจ้ะกับน้ำจิม้มนี่จ้ะมันจิ้มพริกมันเป็นพริกอะพริกพริกเขียวนี่จ้ะพริกบดแดงมันก็เลยเป็นสีนี่จ้ะ

หัวเต็มตะวันเนี่มันจะออกหวานๆแต่ไข่มันมันแกวตะวันห่างออกหวานๆในแจหน,น่อยสงสัยไม่ทิปหนึ่งเฮดเทลเล็เนาะจา้ะเนาะไอ้กับมันก็เป็นไข่ไก่แหละจ้ะแต่ว่าไข่ไก่อยู่นี่บางเอ่อบางพันธุ์ก็บบคือบางพันธุ์ก็เป็นสีขาวไม่จ้่เพื่อนเบ้านเขาจะเป็นสีเหลืองแล้วจะเนา,านะ เป็นสีน้ำตาลเป็นสีอะนนไรด้วยจะวาอยู่นี่เป็นสีขาวะากะนี่จ้ะติดไทยส้มเครื่องกินเองเบอือกี้กินเขาเทียมจ้ะ ถ้าจะไปง้มเอี่ยเห็ดไฟในกีนเฮาจา้ะสร้างไฟปูผักมาใหมา่เห็ดแบบว่าเห็ดหมองไวเของยมพันแล้วดูดมือพร้อมแซบดูจา้า เอาอ,อกีกย,อออยังก็ะแสบยังหอมยังแสบจ้เพื่อนเพื่อนมึงมันหล่นออกมาใส่ลายพูดจะเรียกว่าจะไปย่างเลยจ้ะเปลี่ยนใจ ใอยาออกขางนออกแน้มแรงตอนเล้เลบ่ยอย่างเอาแร้เอามากินเลยไข่ซุงเครื่องทำกินเอง

แค่นี้ก็เสียเือเพื่อน มันี่ยก็หอมหอมเครื่องหอมตะไคร่ก,กินจ้งนุยก่อนจะเผื่อเผื่ถ้าไปอย่างจะแซ่บอีจ้ะ นี่ก็แซ่บยแตาว,ว่ามันมันสีโบอหอมนยจ้ะมันโบอหอมอย่างนจะจ้ะสงใส่พี่หนึ่งเมทิบหนึ่งมเมทิใส่ไฟแห้งจะ้ะเดีเ๋ยวเฮดรอบไม้กันนยสิใส่ไฟลดตอนแรกเมทิดไฟแห้งๆเฮ็ดทีแลกเนาะจะเนะนะอะยุนีนะ อย่างังก็ต้องเฮ็ดกินจ้ะเพื่อนๆก็พอเฮ็ดได้มันจะบอกเก่งแต่ว่าพอเฮ็ดได้พอเฮ็ดกินได้ไม่ใช่บอกเก่งบอกเก่งดอกแต่ว่าพอเฮ็ดกินได้ะคือสามหน่วยสี่หน่วยจากเพื่อน mm no. สับปะรดอยู่บ้านมีทิบอยู่ไทย่ะจ้ะมีแต่สวนสับปะรดแต่พ่อไม่จ้ะ เพื่อนทิปนี้ไม่ทิพย์กจะไปก่อนจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจเลยจ้าเดอ้อที่เขามาให้กำลังใจไม่ทิพย์ขอบคุณทั้งเพื่อนเกา่าเพื่อนใหม่ขอบคุณทั้งกดไร์กดแช่์จเพื่อนเพื่อนไม่ทิพย์ไปหาภัยไม่ทิพย์กะยกนิ้วโป้ให้สุขคนจากเพื่อนเพื่อนสำหรับลิปนี้ไม่ทิพย์ไปละจ้าพอกันทิ่น่ะจ้าลิปนีบ๊ายบาย